สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มิ่งเพิ่งเลิกเรียนมาอีกแล้วทุกคนคะ ตอนนี้มิ่งมา ที่เทของทีมงานหัวหน้าโจยนะคะ ค่ะ ก็เมื่อกี้ก็เมามอยซอย9กับเจ๊พึ่งไปนะคะ ก็เลยมาถ่ายต่อเลยทุกคนค่ะ กับคูโบต้านะคะทุกคนรถไถ มาดูรถไถกันวันนี้สายดัน อันนี้เขาจะ ขยายนะคะ ขยายทาง ตอนแรกมันจะเป็น นี่นะคะ เฮ้ยพึ่ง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 ไม่เอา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  กูบ้าบานดอกมากินกูดอกนะ เออ
พ่อมา
<laughs> พึ่งมันเกาะมือแม่ทุกคนพึ่งตัวบักใหญ่แม่ อู้โคตรน่ากลัว ก็ฝั่งนู้นเขาก็กำลังตัดต้นไผ่อยู่นะทุกคน คือแต่ก่อนนะเขานี่นะคะ ปลูกต้นไผ่ไว้
เขาเลิกแล้วเหรอ
ตรงนี้
เขาเลิกตอนนี้
เห็นไหม
เขาเลิกแล้วเขาเอามาเป็น
นี่ก็จะทำทาง
ก้อนเดียว
วันนี้นะคะ คือวันสอบวันสุดท้ายค่ะทุกคนสอบเสร็จปุ๊บ ก็มาถ่ายคลิปเลยนะคะ คือแบบว่า มันก็เป็นอย่างหนึ่งที่มันแบบอุ้ยสอบเสร็จแล้วเว้ยดีใจอะไรอย่างงี้ <laughs> อย่างนั้นนะทุกคนแล้วพอมาถ่ายคลิปมันก็จะแบบ สดใสหน่อยๆแต่พอได้ยินคะแนนนี่ก็ไม่รู้ว่า <laughs> อะไรเนี่ย
ไม่รู้เขาพูดอะไร
ไปบ่เป็นไรจ้า น้องมิ่งไปบ่เป็นไรจ้าถึงแอบถ่ายจ้า
เป็นบ่อยมากเลยอ่ะถ้ามีคนมาฟังอย่างเงี้ยแหละ
แอบถ่ายสักพักแล้วจ้าน้องมิ่งจ้า
เดี๋ยวแล้วจะเขินทำไมถามหน่อย
ไม่เอา
แล้วยูทูบเบอร์จะเขินทำไม ถามหน่อย
ดูทุกคนดูมีคนแอบถ่ายด้วย ดูสิ ดูโฉมหน้าสินี่
อันนี้คนแอบถ่ายอันนี้เป็นคนกำลังใจแต่คนแอบถ่าย
งอนแล้ว
พอยังไม่พอพอยัง1 2 3พอจบ
ถ่ายไปทางอื่นอายเขา
อยากอีกอยากยกอีก
อันนี้ก็มาดู L36 ครับ
ต่อแล้วทุกคนนะต่อแล้วทุกคนนะ
3608 อันนี้ก็เป็นรถ
ได้ยินข้างในไม่รู้จะร้องไห้หรือเปล่าเนี่ย แต่ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกมั้ง
ดูหลังคาที่แม่เจ้า หลังคานี่รุ่นนี้ไม่ต้องกลัวผมไม่ต้องกลัว ยอดมาก เอาแล้วคุณพี่ดันไปแค่นั้นนะผมจะเก็บงานยาก แล้ว ต้องเอานั่นออกดิ เอ๊ะล่าง
หลังจากฝนตกมาแล้วทุกคนเนาะ
คือผมไม่ชอบอะไรหรอกสงสัยว่ายางหลังนี่เป็นของอิสกินะ น่าจะไม่ได้ของคูโบต้า นี่ ยอดมาก เราเย็นนี่ก็จะไปดูรถไถครับถ้ารถไถเสร็จก็ทีนี้ผมน่าจะไม่ได้มาเก็บงานนะเนี่ย
อายะอายะอายะ ไอ้ยี
คนหล่อครับ
โอ้ยเข้าใจ
อยู่กับเอ็กดัมซิ่งครับ
เออครับครับ
วันนี้ก็มาอยู่นี่ทางวันครับฝนตกแค่ไหนก็ยุงยังอยู่นะ
ได้กี่คลิปครับ
3 คลิป
<laughs> ทั้งวันนะพี่เอก โอ้โห จะลืม
วันนี้ก็มาแต่เช้าครับมานอนหลับ
มันนอนหลับแต่เช้า นี่ก็ มันก็จะ อันนี้ประมาณ ทุกคนหนูนะแบบ บ่าย 3บ่าย 4 โมงดูสิ ไม่มีแดดเลยค่ะ คือเหมือนฝนจะตกเลยคือแบบโล่งๆ อะไรเนี่ย
พูดไปว่าจะอายทำไมยูทูบเบอร์เนี่ย
ไม่ได้อายซะหน่อย
เจ๊วันนี้อยู่ทั้งวันนะครับ
ไอ้ อ้าว ไปละบอ ไปละบอ ไปแล้วไปแล้ว นี่เราก็จะมาคุยกับน้องมิ่งกันต่อนะคะทุกคน
อยู่กับพี่เจไข่เจียวนะครับ
ดีเจไข่เขียว
สวัสดีจ้าอยู่กับ ผู้บ่าวสาวมหานครจ้า
พี่เอ็กซ์ทำ
หลอนไปแล้ว
ร้อนจริง
เอาพอนเนาะสู่ก็เป็นพวงไปละ
<coughs> อะไรนะ
รู้ว่าผมนอนหลับเพิ่งตื่น ขนาดเดินลงมาถ่ายคลิปไปเยอะยังเดินเซอยู่เลยนะมัว
อยากกินบักขาม
มีการเดินเซด้วยค่ะทุกคนค่ะ
มาอยู่กับ น้องมิ่งค่ะ อยู่กับน้องมิ่งดั้มซิ่งค่ะ
ไปหาต่อ มันขึ้นหนักแท้
แบบ
อันนี้เบาอันนี้เบาของหนูเบาของพี่เอกพอจะหนัก
ไหน แบบนี้เบาเบาเบา no stop ยัง
แต่มันจะถือยากถูก
เอาอีหลาคือบ่ stop บ่เอา
ถ่ายคลิปแม่แล้วเหรอ
อุ๊ยสวัสดีจ้า
อยู่
สวัสดีทั้งสามคนจ้า โอ้ยเบิ่งค่ะนาแลนาดำการทำงานเนาะค่ะเนาะเอาแล้วแต่ติค่ะดิฉันอยากยืนทาย
ผมอายกล้องดิ
เอ๊ะ
การทำงานย่อมมีการหน้าดำแต่การกระทำฉันใสสะอาด
จ๋า
ยี่
เอาหนึ่งคำคม
หนึ่งคำคมค่ะ
หนึ่งคำคมโอ้ยคือบ่ออกบอกว่าถือ
โอ้
ก็มันคือบ่ออกอีหลีแน่สูก็ มือใหม่หัดขับ
แล้วเจ๊อันนี้เขาไม่ปูลูกหลังเหรอ
บ่
โอ้โหแต่รถเข้าฝนตกมันจะไม่ลื่น
เรื่องของเขา เฮา
ในหัวหน้าจุเลยบอกจะปูลูกหลัง
เอาถ้าปูเดี๋ยวเขาก็สั่งเฮามาปู
ถ้ามันถ้า
เอา กำลังหันมาหาของ ให้หันอันใดเนี่ย คนเบิ่งเขางงตาแตกน้ำเฮาแล้วเนี่ยอยู่น้ำน้องมิ่งจ้าเห็นบ่นี่ อีสาวไว้ใส ลูกสาวอันนี้ลูกสาว
ลูกสาวแม่บอก
เอา
แมนตัวเนาะ
สักทั้งปีเป็นนาเด้ล่ะ เอาก็ถูกเพราะว่าอันนี้เรียก ยายแอ้ว่าอะไร เรียก
เรียกว่ายาย
ก็ทางนี้ก็ต้องเป็นศักดิ์เป็นนะก็ถูกแล้ว
ครับถ้าใครจะมาเป็นหลานเคยหรือลูกเคยนี่ต้องระวังตัวดีๆนะครับเจ๊พึ่งนี่เอาตายแน่นะ
เนี่ย เบิ่งน้อยตาไว้เด้อ คนนี้ฉันหวง มันก็เบาอีหลีนะลูกเนาะ
เบาเบา
เอาแต่มันโยกสิเด้อ
ไม่เดี๋ยวผมจะว่าจะสั่งอีกอย่างหนึ่งมาเป็นไม้กันสั่น
ไม่ถ้ามันโยกอะโยกแบบนี้มันก็จะตั้งเหมือนเดิม
อ๋อ
เป็นไม้กันสั่น
ตีโอ้พุนเด้อค่ะ
นี่ครับมาแล้วมาสัมภาษณ์ดัมแมนหน่อยดิ
อัน ผู้ขั
เฮ้ย คุณพ่อ
บรถมาส่งน้องมิ่งค่ะนี่คันนี้ค่ะ ขับรถมาส่งน้องมิ่งนี่เด้อค่ะเด้อนี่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  เพิ่นมาจากเบิงสวนมันเพิ่นมีสวนมันทางใน30
เอ้า สวัสดีครับ
ไร่พุ่นเด้เบียน่ะ เห็นหน้าบ่ชัดดอกค่ะแต่ก็
โอ้บอก ไปก็ไม่มาผมก็อยู่นี่ทั้งวันเนี่ย
อัน เพิ่นเป็นผู้พอที่สนับสนุนลูกดีดีเด้อค่ะ
เพิ่งจะได้สเต็ปรถคันที่เดินจมเมื่อกี้เลย
นี่ล่ะเป็นคุณพ่อดีเด่นยกให้เป็นคุณพ่อดีเด่นเด้อค่ะ
มาเลย ลูกก็มาแจกไป
ผู้ใดบ่ฮู้แบกหน้ามาฮู้บ่เบิ่งแบกหลังกับพ่อค่ะนี่แบกหลังโอ้ยขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ โอเคค่ะ
ไปแล้ว
ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการแล้วเนาะ
แล้วจะไปยังไงมีพ่อไปเลยเนี่ย
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลัง
กดเอ็กดัมซิ่งเลยครับแจ๋ว
ทุกคนบอกว่าเหลือกดใจใช่ไหม ก็ตามหาปุ่มกดใจเอาละกันนะทุกคนนะคอยกดมา
ก่อนกดไลค์อยากได้กดใจ
<laughs> ก็บอกมาอย่างงี้เนาะหากดใจ
อย่าให้ได้ไล่ อย่าให้ได้ไล่สดตอนกลางคืนนะ
พลิกจะทำอะไรเหรอ
เอา สิพิจารณาว่าจังใด
ผมปวด
บ่ได้ยาก
เย็นนี้เองเย็นนี้ โอเคค่ะงั้นขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่
ฮ้อนฮ้อน
สวัสดีค่ะ
ถ้าอยากให้ดีต้องตั้ง